นะคะนอกจากงานจะงอกนายกรัฐมนตรีเพราะอะไรปะฉันว่า นายกเสี่ยหนูแกต้องตั้งหลักสักนิดหนึ่งก่อนใครเป็นกุญซือให้กับนายกเสี่ยหนูก็ไม่ควรจะมีใครที่มีประสบการณ์มากไปกว่านายกเสี่ยหนูทุกอย่างตัวเองต้องเป็นกุญซือตัวเองเมียก็ช่วยไม่ได้ลูกก็ช่วยไม่ได้ แม่ยายก็ช่วยไม่ได้ นอกจากนั้นพ่อก็ช่วยไม่ได้เพราะมันคนละยุคคนละเจนคนละสมัยแต่เสี่ยหนูอนุทินอยู่มาทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลลุงตู่รัฐบาลเศรษฐา รัฐบาลแพทองธารรัฐบาลก่อนหน้านี้อีกรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็เคยอยู่รัฐบาลทักษิณก็เคยอยู่รัฐบาลยิ่งย้วยก็เคยอยู่คือคุณอยู่มาทุกรัฐบาล คุณเสี่ยหนูมีประสบการณ์มากกว่าใครเพื่อนไม่ควรจะมีใครจะต้องไปติติงเสี่ยหนูได้ แต่ปรากฏเสี่ยหนู ผุดวาจาออกมาในช่วงสองสามวันมานี้ มันไม่ได้ใจประชาชนเลย อันนี้ต้องพูดตามตรงว่าคุณพี่เสี่ยหนูของเราเนี่ยเวลาพูดอะไรออกมาแต่ละประเด็นในช่วงสองสามวันนะคะตั้งแต่มีพระราชทานโปรดมีมีโปรดเกล้าเป็นนายกแล้วแต่ว่ายังปฏิบัติหน้าที่มิได้ยังไปสั่งราชการยังมิได้เพราะว่ายังมิได้มีการแถลงนะคะนโยบายต่อรัฐสภาไม่ฉะนั้นจะผิดกฎหมายแต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่เรามีเกียรติยศเป็นถึงนายกรัฐมนตรีที่ได้รับโปรดเกล้าแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่โดยส่วนตัวเราควรจะเบรกบิ๊กเล็กไว้ก่อนในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาตะอวยกับเรื่องเขมรต้องเบรกบิ๊กเล็กไว้ก่อนต้องเบรกไว้ก่อนจริงๆแล้วการประชุม จี บี ซี ควรจะต้องเบรกเวทีนี้เพื่อจะไปประชุมอีกประมาณห้าวันเจ็ดวันในในการรอนโยบายสมชของรัฐบาลเสียหนิวก่อนไม่ใช่ว่าเขาพอมีประชุม จี บี ซี จริงๆมึงเลื่อนก็ได้แต่บิ๊กเล็กก็ไม่เลื่อนทำไมถึงไม่เลื่อน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยแนวโน้มก็เป็นในทิศทางที่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอฮุนเซนกับไอฮุนมาเน็ตเนี่ยมันกำลังหา landing อยู่พอเปลี่ยนพอเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บมันก็หา landing มันก็ได้ landing แล้วมันได้ landing แต่ไม่ได้หมายความว่า landing ของมันไม่ใช่ landing ของเรานี่เมื่อมันนะคะหา landing เพื่อที่จะไปบอกกับประชาชนมันว่ารัฐบาลที่ประเทศไทยเนี่ยนะมันเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะมึงก็ไปบอกประชาชนมึงแต่ขณะเดียวกัน landing ของมึงนะคะฮุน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  ฮุนมาเน็ตกับฮุนเซน landing ของคุณแต่มันไม่ใช่ landing ของประเทศไทยดังนั้นเนี่ยรัฐบาลชุดใหม่อย่างคุณอนุทินเนี่ยควรที่จะต้องนะคะเซตทีมงานใหม่เป็น Dream Team ด้านความมั่นคง นอกจากคุณมี Dream Team เศรษฐกิจ คุณจะต้องมี Dream Team ด้านความมั่นคง แล้วหลังจากนั้น ในเรื่องอื่นคุณก็บังคับบังเหียนกันไปนโยบายต่อเกษตรกรที่จะเป็นฐานเสียงของคุณคุณก็ให้นโยบายกันไปแต่ว่า Dream Team ด้านความมั่นคงคุณต้องมีและดิฉันมั่นใจว่าถ้าเป็นบิ๊กเล็กดิฉันว่าศรัทธาประชาชนไม่เหลือทำไมล่ะไม่ใช่ว่าบิ๊กเล็กไม่ดีแต่เขาก็ไม่มีอะไรที่มันดูเด่น เพราะว่าอะไรบิ๊กเล็กเนี่ยทำอะไรก็ตามแต่เปิดด่านสองรอบสามรอบมีปัญหาตลอดประชาชนด่าตลอดประชาชนตามตะเข็บชายแดนเจ็ดจังหวัดด่าตลอดด่าบิ๊กเล็กตลอด แล้วบิ๊กเล็กเป็นอุปสรรคสำหรับการที่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องชายแดนดิฉันไม่แน่ใจว่าบิ๊กเล็กมีอะไรกับญี่ปุ่นมากนักหนาดิฉันไม่แน่ใจว่าบิ๊กเล็กมีอะไรกับชายแดนนักหนาดิฉันไม่แน่ใจว่าบิ๊กเล็กเนี่ยฟังคำสั่งใครนักหนาดิฉันไม่แน่ใจว่าใครอยู่เบื้องหลังบิ๊กเล็ก เพราะฉะนั้นบิ๊กเล็กเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่ว่าบิ๊กเล็กจะทำแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่ เรื่องชายแดนตราบใดที่เราเรายังไม่ได้อธิปไตยคืนมาอธิปไตยคืออะไร อย่าบอกนะว่าเสี่ยหนูไม่รู้อะ มาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่าบอกนะว่าคุณไม่รู้ ว่า บ้านหนองจานเนี่ยยังไม่ได้คืนมา และอย่าบอกนะ ว่าคุณไม่รู้ว่าปราสาทตาควายอยู่ในจังหวัดพื้นที่เขตเลือกตั้งคุณอะ ยังไม่ได้คืนมา คุณอย่าบอกนะคุณไม่รู้อะ คืนวันที่ยี่สิบแปดเราเสียปราสาทตาควายอย่าบอกนะคุณไม่รู้ว่าเราเสียดินแดนปราสาทตาควาย ถึงแม้ว่าเราไปได้ดินแดนอื่นๆมาก็ดินแดนอื่นๆที่เราได้มา ที่แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยไปตุลุยบุยตุลุยบุยตุลุย ที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษชกเก้าสิบ หน่วยรบพิเศษทหารทุกหน่วยทหารทุกเหล่าทหารทัพบกทัพเรืออากาศตุลุยบึ้งตุลุยบึ้งตุลุยบึ้งได้มาทั้งหมดสิบเอ็ดจุดนั่นมันเป็นเขตแดนไทยอยู่แล้วที่มันรุกมาตั้งนาน ไอเรานั่นแหละโอนอ่อนผ่อนปลนนี่มันตั้งนานทำไม แต่ขณะเดียวกันเขตทางชายแดนสระแก้ว เวลาคุณเปิด เวลาคุณปิด มันมีเหตุมีผล เวลาคุณเปิด ประเทศกัมพูชามันได้เปรียบ เวลาคุณปิดประเทศกัมพูชามันเสียเปรียบคุณจะเอาให้ประเทศข้างบ้านที่มันลุกลานเราเสียเปรียบหรือคุณจะเอาประเทศข้างบ้านที่มันลุกลานเราได้หายใจได้เปรียบคุณไปคิดดูค่ะพลเอกณัฐพลนาคพนิช คุณลองไปคิดดูนะคะพลเอกณัฐพลนาคพนิช เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าอย่างไรก็ตามแต่ค่ะ นะคะตอนนี้เนี่ยทีมงานของเสี่ยหนู ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคหรือรองอะไรก็ไม่รู้เป็นอดีตสส ซึ่งดิฉันก็รู้จักคือแกก็ลุกขึ้นมาแถลงข่าวแต่ข่าวก็ออกน้อยมากเพราะคนไม่รู้จักแก ลุกขึ้นมาแถลงข่าวโดยบอกว่าณเวลานี้เนี่ยเสี่ยหนูอนุทิน นายกอนุทินนายกเสี่ยหนูอนุทิน ยังไม่ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่เพราะยัง เป็นช่วง ที่ยังไม่ได้แถลงการแถลงนโยบายต่อรัฐสภายังไปสั่งการราชการไม่ได้ เพราะฉะนั้น คนที่ด่าเขาด่าเสี่ยหนูด่าเสี่ยหนูด่าเสี่ยหนู และตอนนี้ก็ไม่มีใครแก้ได้ เพราะเสี่ยหนูยังไม่มีครม.และไม่มีใครเข้าใจเพราะประชาชนเข้าใจแล้วว่า นายกรัฐมนตรีคือเสี่ยหนู ดังนั้นไม่ว่าใครจะทำอะไร ในรอบวันรอบคืนตั้งแต่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี้ มันก็คือหน้าที่ของเสี่ยหนู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ ยังไม่ได้มีการบังคับบัญชาใครได้ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา สิ่งที่มันจะเป็นมารยาทที่สุดทางด้านการเมืองมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีมารยาทกันไหมนั่นก็คือว่าอย่าให้รัฐมนตรีรักษาการไปสั่งการใครได้แต่ปรากฏ คุณเดินเกมผิดเองค่ะนายกเสียหนูทำไมล่ะนายกเสียหนู ไปประกาศให้โลกทราบ ว่า คุณจะต่ออำนาจให้กับพลเอกณัฐพลนาคพนิชซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อที่จะได้ ไม่ต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกในเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงพอคุณประกาศเช่นนี้ก็เลยทำให้บิ๊กเล็กเขามั่นใจว่าเขาเป็นว่าการนะเขาก็เลยไปประชุม จี บี ซี เขาก็เลยใช้อำนาจอย่างเต็มที่เพราะไหนๆเดี๋ยวเขาก็จะต้องมาเป็นว่าการแล้วและเขาแถลงข่าวแล้วว่าเขาได้รับการทาบทาม ให้มาอยู่กระทรวงกลาโหมถึงแม้ว่า เสียหนู นายกอนุทิน จะให้เขาเป็นช่วยหรือให้เขาเป็นว่าการหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ ยังไม่มีใครทราบได้เพราะมันขึ้นอยู่กับพระราชกิจจานุเบกษาประกาศชื่อว่าจะเป็นผู้ใด แต่อย่างไรก็ตามแต่วันนี้ ทั้งเสียหนูและทั้งบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพนิช กำลังเดินเกมด้านความมั่นคงอย่างเสียเปรียบกัมพูชาโดยไม่สรุปบทเรียน ดังนั้นการที่เสียหนูเคยประกาศนโยบายของพรรคภูมิใจไทย บอกว่า แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็จะไม่ให้สูญเสียไป มันเป็นคำพูดที่โก้หรูประชาชนปรบมือวันเดียว เพราะวันที่สองวันที่สามยังไม่ทันประกาศนโยบายต่อรัฐสภาเลยเสียหนูก็โดนด่าเสียแล้ว การที่คุณเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองคุณเป็นนักการเมืองขณะเดียวกันคุณ นะคะจะปล่อยให้ประชาชนด่าคุณ โดยที่คุณ จัดรัฐมนตรีผิดฝาผิดตัว โดยที่คุณจัดรัฐมนตรีผิดเรื่องผิดราวโดยที่คุณไม่ put the right man on the right job มันก็จะทำให้รัฐบาลของคุณใช้เวลาสี่เดือนเสียเอาเองเสียเอง โอเคนะคะดร.มัลลิกาก็ประกาศเรื่องนี้เพียงให้ทราบสั้นๆเพียงเท่านี้ ส่วนกรณีของครม.เศรษฐกิจดรีมทีมเศรษฐกิจที่มีการกินเค้กส้มกับคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นสรุปนะคะเห็นหน้าเห็นตากันพอสังเขป แต่ยังไม่เห็นฝีมือเห็นฝีมือในภาคเอกชนแต่ยังไม่รู้ว่าพอแบ่งไปบังคับบังเหียนข้าราชการแล้วข้าราชการจะฟังไหม และจะมีเกียร์ว่างหรือเปล่าหรืออย่างไรต้องคอยจับตามองต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นมีสองเรื่องเท่านั้นที่รัฐบาลชุดนี้จะต้องโชว์ผลงานคือหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาสองเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีสองเรื่องเท่านั้นในระยะสั้นประมาณสี่เดือนนี้ นะแต่ถ้าเกิดจะอยู่ถลายเกินสี่เดือนเรื่องอื่นค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ทุกคนประชาชนโฟกัสสองเรื่องถ้าคุณไปทำเรื่องอื่นนอกเหนือจากสองเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนการเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลก็ต้องทำทั้งหมดสามสิบหกเรื่องหรือทำทั้งหมดทุกเรื่องนั่นแหละแต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสเรียงลำดับผิดๆดิฉันคิดว่าประชาชนก็จะต้องเหม็นขี้หน้าคุณแหละ โอเคนะคะเล่าสั้นๆเตือนให้ทราบแล้วก็แจ้งข่าวสารที่พี่น้องประชาชนเขามีความรู้สึกไม่สบายใจให้รัฐบาลได้ทราบก็ดีกว่าไม่มีใครกล้าที่จะบอกนะคะก็ดีกว่าไม่มีใครบอกนะคะทุกคนดีกว่าไม่มีใครบอกดิฉันว่าบอกกันดีกว่าดีกว่าไม่มีใครบอกเพราะว่าขณะเดียวกันเขาก็ยังไม่ได้มีการประกาศนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยประชาชนก็เลยด่าบิ๊กเล็กบิ๊กเล็กบิ๊กเล็กเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างเขาควายคือขาข้างซ้ายเนี่ย ฟังคำสั่งภูมิธรรมเวชยชัยขาข้างขวาเนี่ยฟังคำสั่งเสี่ยหนูซึ่งยังสั่งไม่ได้ บิ๊กเล็กก็อยู่ตรงเขาควาย ไม่รู้จะก้าวซ้ายหรือก้าวขวาไม่รู้จะเกรงใจพังฝั่งซ้ายสรุปแล้วคำสั่งที่มีการเปิดด่านเป็นคำสั่งอนุทินหรือว่าเป็นคำสั่งของภูมิธรรม ซึ่งบิ๊กเล็กก็ไม่ได้แถลงข่าว อืมทุกคนคะลิปสติกดร.มัลลิกาที่ปักอยู่บนหัวนะคะอันนี้นะคะลิปสีนูด ลิปสีพีชสีชมพูสีชมพูกลีบบัวสีแดงแล้วก็สีแดงแดง สีแดงแล้วก็สีแดงส้มนะคะแดงแดงแดงที่สุดคืออันนี้แดงลงลงมาคืออันนี้ชมพูกลีบบัวคืออันนี้นะคะชมพูเฉยๆคืออันนี้ส่วนสีพีชคืออันนี้สีนูดคืออันนี้คุณพี่จะเอาสีอะไรจัดไปเลยค่ะ คุณพี่คะ คุณพี่จะเอาสีอะไรจัดไปเลยค่ะอ่ะลิปสติกดร.มัลลิกาเสิร์ฟแล้วค่ะคุณพี่ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วค่ะเสิร์ฟแล้วค่ะ เสิร์ฟแล้วค่ะเสิร์ฟแล้วค่ะ เสิร์ฟแล้วค่ะเสิร์ฟแล้วค่ะใครคิดว่าสีอะไรสวยไหนซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่โหวตหน่อยสีอะไรสวยสุด ถ้าเกิดสีเบอร์หนึ่งสวยเขียนเบอร์หนึ่งสีเบอร์สองสวยเขียนเบอร์สองสีเบอร์สามสวยเขียนเบอร์สามสีเบอร์สี่สวยเขียนเบอร์สี่สีเบอร์ห้าสวยเขียนเบอร์ห้าสีเบอร์หกสวยเขียนเบอร์หกหนึ่งสองสามสี่ชอบสีอะไรโหวตมา อันนี้เซเซรั่มที่โชว์อยู่ฝั่งนี้นะคะเป็นเซรั่มน้ำมันอะโวคาโดบวกกันกับ astaxanthin แล้วก็น้ำมัน blackcurrant แล้วก็น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันค่ะยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะเซรั่มตัวนี้จะเป็นเซรั่มในการ boost ผิวแล้วก็ใช้เจ็ดวันแปดวันขึ้นไปผิวของคุณจะตื้นขึ้นตื้นขึ้นแล้วก็เป็นการ boost เพื่อสร้างความกระจ่างใสในรูปแบบของเซรั่มค่ะ Extra Serum ในแบรนด์ดร.มัลลิกาค่ะ เป็นน้ำมันอะโวคาโดค่ะ ค่ะเชิญได้เลยค่ะตัวนี้ขายดีมากขายมาประมาณปีกับห้าเดือนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะขายดีที่สุดค่ะปกติราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทดร.มัลลิกาขายแค่ หนึ่งพัน บาทซื้อสองขวดแถมหนึ่งขวดสั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะหรือสั่งซื้อที่ตะกร้าข้างล่างจัดไปเลยนะคะทุกคน เอาสีอะไรเอาสีอะไร สีอะไรจ้าสีอะไรจ้า สีอะไรมาจ้า สีอะไรจ้าสีอะไรจ้า นี่นะคะ packaging ก็สวยนะคะทุกคน packaging ก็สวยนะคะทุกคน packaging มันจะสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่ packaging จะสวยๆหรูๆแบบนี้นะคะอ่าสวยๆหรูๆกล่องข้างนอกจะเป็นประมาณนี้สามารถที่จะใช้เป็นของขวัญให้ใครก็ได้เป็นลูกกระตวนเป็นลูกกระตวนอ่าไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครเหมือนนะคะประมาณนี้เลยอ่ะเลิศเมนเตนแอนแอนไปอีกเลิศเมนเตน โอเคจัดไปค่ะอ่ะปักตะกร้าไว้แล้วนะคะจิ้มเลยค่ะคุณแม่ จิ้มไปเลยจิ้มไปเลย มีใครถามอะไรเรื่องอีกไหมคะ มีใครจะถามอะไรอีก